สวัสดีจ้า จู้จี้กินไปบ่นไปวันนี้ทานข้าวกับคุณป้านะคะ คุณป้าขานี่ เขาเรียกว่า ชะพูห่อหมู
หมูห่อใบชะพลู
หมูห่อใบชะพูชะพูห่อหมู
อาหารยวนเหรออาหารมอญ
อาหารมอญ
อาหารมอญ
มอญประยุกต์แล้วก็กระเจี๊ยบ
โอ้
วันนี้เมนูอาหารมอญนี่ค่ะ เด็ดสุดคือหลน
ปลา
หลนปลาเค็ม อันนี้สูตรคนมอญแล้วก็มีขนมจีนน้ำยา แล้วก็ทานเคียงกับใบชะพูมะม่วงอ่อน
มะม่วงอ่อนมะม่วงที่สวนเราเอง
มะม่วง
เบา
มะม่วงเบาของทางใต้บะหมี่เหลืองค่ะ ลุย อันเนี้ยไม่ได้ใส่น้ำมัน มันก็เลยตะกอดกันเป็นก้อนๆ
เอามาให้หน่อยนะนิดนึง
ปรุงแล้ว
คุณป้ากินน้อยหน่อยนะคะหนูมากินไม่เยอะ
แล้วก็มีขนมจีน ขนมจีนอภินันทนาการจากคุณป้าแอ๋วตรงข้ามบ้านค่ะ ที่นี่เขาใช้การ barter นะคะ ก็คือเรามีหลนไปแลกขนมจีน อีกบ้านหนึ่งก็เอาหลนไปแลกกล้วยบวชชีกลางวันหมดไปแล้ว ที่นี่เขาใช้ระบบนี้กันทั้งนั้นเลยบะหมี่
อร่อยไหมใหญ่ไหมคะ
นี่ นี่ใบชะพูห่อหมู หอมใบชะพู ส่วนหมูก็จะไปปรุงเครื่องแล้ว กินกับน้ำจิ้มบ๊วย มันจะนัวมันจะหอมใบชะพูมากมายจริงๆเราต้องกินกับข้าว แต่เราไม่ชอบ
วันนี้สาวรัสเซียเป็นคนทำนะคะ
เราชอบกินบะหมี่ แล้วก็กินแต่บะหมี่ส่วนขนมจีนอ่ะ ของคุณป้าแอ๋วเธอทำอร่อยมากเราจะทำแบบน้ำยาข้นคักๆเลยอ่ะ คือเธอเป็นคนหนองปลือเนาะ
ค่ะ
แต่ดั้งแต่เดิม
ค่ะ
เห็นยาข้นคักๆเลย ใส่เลือดด้วยค่ะ ใส่เลือด
อะไรนะ
ใส่ไก่ใส่เล็บมือนางแต่เล็บมือนางรู้สึกเปื่อยแล้ว แล้วก็ใส่ไก่ อร่อยจริง อร่อยแบบ
อันไหนช้อนตักหลงนั่ง
ลืมไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ถุงผักก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าที่นี่เขาจะให้แต่กับข้าว option ไปหากันเอาเอง คุณจะ top กับอะไรคุณก็ไปหาเอาเอง คือเขาให้เหมือนตัวหลักๆมา บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ กินกับมะม่วงโคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ
เปรี้ยวเหมือนเจ้าของเลย
เขาจะใส่เลือดหมู เลือดหมูเลือดไก่ ใส่เลือดหมู ป้าทำอร่อยมากนะ จะไม่คาว
อืมเดี๋ยวทำอร่อย
แล้วก็ ละมุน เผ็ดไม่โดด ละมุนมาก ใบชะพูกินหล่นนะคะ มะม่วงค่ะ มะม่วง เขาเรียกมะม่วงเบา อันนี้คุณป้าเขาเคยเอาไปทำแช่อิ่มเนาะ โคตรอร่อยเลยอะแต่มันทำยากตรงที่ว่ามันต้องมานั่งคว้านเม็ดต้องมานั่งอะไรแบบเนี้ย มันยุ่ง อันนี้เป็นหล่นเราจะใส่แต่เนื้อปลา แต่บางคนเขาก็จะใส่เป็นหมูสับเป็นอะไรก็ได้นะ แล้วแต่จะใส่แต่ของเราใส่เป็นปลา
ตักให้หน่อย
ก็ใช่เหรอเอามาให้หนูก็ได้นะนะ
แซ่บ เปรี้ยว
พูดได้คำเดียวว่า หอมใบชะพู หล่นจะมีรสชาติเค็มตัดกับเปรี้ยวมะม่วง
อืม
มันสุดยอดจริงๆกระเจี๊ยบปิ้ง
แล้วนี่อะไรอะคะ อืม แก้อะไรอะคะ
กระเจี๊ยบปิ้งนะคะ กระเพาะค่ะดีมาก
ถ้าใครเป็นงูสวัสด์ก็กินดีเหมือนกันนะ
คือคุณป้าขาเขาจะไม่ชอบ ต้มแบบมียาง เราก็เอาไปปิ้ง โอเคสองคนป้าหลาน กินตรงนี้ให้หมดก่อนนะคะบ๊ายบาย